ในคลิปนี้เรามาแนะนำวิธีเช็คอินรับเงินใน True Money Wallet กันนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ใช้ True Money Wallet นะครับอย่าลืมมาเช็คอินกันทุกวันนะครับเพื่อรับเงินเข้า True Money Wallet นะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่หน้าหลักของเราก่อนนะครับโดยการแตะเลือกตัวนี้กันเข้าไปนะครับและในขั้นตอนถัดมานะครับให้เพื่อนๆมาเลือกตรงนี้นะครับตรง Alipay นะครับทำการแตะเลือกตรงนี้กันเข้าไปได้เลย ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเช็คอินทุกวัน เพื่อรับเงินรางวัลและคูปองนะครับมันจะมีdropdown ซ่อนไว้อยู่นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยแตะเลือกตรงนี้กันเข้าไปนะ การเช็คอินนะครับถ้าเพื่อนๆเช็คอินวันที่1นะครับจะได้ 1 บาท วันที่ 2 จะได้ 1 บาท วันที่ 3 จะได้ 1 บาท วันที่4นะครับจะได้ 2 บาท วันที่ 5 จะได้ 2 บาท และวันที่ 6 จะได้ 3 บาท ส่วนวันสุดท้ายนะครับวันที่ 7 เพื่อนๆจะได้ 5 บาทนะครับโดยการนะครับเพื่อนๆจะต้องเข้ามาเช็คอินทุกวันต่อเนื่องนะครับถึงจะได้ตามนี้นะครับผมโดยรวมแล้วทั้งหมดเพื่อนๆจะได้ทั้งหมด 15 บาทนั่นเองนะครับผมโดยเงินนี้นะครับจะเข้าไปที่ True Money Wallet นะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้จ่ายรวมกับเงินที่เราเติมไปได้เลยนะครับเผื่อเราจะเอาไว้ไปซื้อของที่เซเว่นหรือว่าโลตัสหรืออะไรก็ตามที่ใช้จ่ายผ่าน True Money Wallet ได้นั่นเองนะครับให้เพื่อนนะครับทำการแตะที่ปุ่มเช็คอินได้เลยนะครับมาทำแบบนี้ทุกๆวันนะครับแตะที่ปุ่มเช็คอินตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะเด้งแจ้งเตือนแบบนี้นะครับมีเงินเข้า True Money Wallet ของเพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับที่สำคัญอย่าลืมมาเช็คอินต่อเนื่องกันให้ครบ 7 วันกันด้วยนะครับโดยกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเขาจะมีอยู่ทุกเดือนนะครับแล้วแต่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นไหนๆนะครับกดติดตามเราไว้นะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ